สวัสดีสมาชิกหลายๆท่านค่ะ ทั้งสมาชิกเก่าและใหม่วันนี้ผอ.เพิ่งกลับมาจากงานบุญที่วัดอินทร์นะ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าหกโมงต้องเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วก็ผอ.ก็เลยคิดขึ้นมานะว่า สมาชิกใหม่ที่มาถามสอบถามเรื่องสมเด็จบางขุนพรหม แล้วก็เชื่อว่า หลายท่านยังไม่ได้สะสมสมเด็จบางขุนพรหม ซึ่งโดยปกติแล้ว บางขุนพรหมตาปั๊มสีม่วงยุคจอมพลประภาสเปิดกรุปี สองพันห้าร้อย นั้นนะคะ ก็คือตามที่ผอ.ได้บอกว่าถ้าบังเกิดหลายๆท่านเนี่ยบูชาอยู่ตอนนี้องค์ละ ห้าพัน บาท แต่ตอนนี้ฟังดีๆนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมยุคจอมพลประภาสเปิดกรุปี สองพันห้าร้อย ผอ.จะให้ ยี่สิบ องค์ หนึ่งหมื่น บาท ไม่มีหนึ่งองค์ ยี่สิบ องค์ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ยี่สิบ องค์ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ สิบ ท่านแรกค่ะ สิบ ท่านแรก ผอ.จะให้พระนอน ของวัดสตือเป็นของขวัญ เพื่อเชิญชวนร่วมบุญพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้านะคะ ก็วัดเนี่ยก็จะเป็นวัดที่ผอ.ได้มอบพระไปให้ ห้าร้อย องค์ แล้วท่านก็ตั้งชื่อศาลาว่าฟ้าประทานพร อ่า แล้วก็พระคุณเจ้าก็ ได้มายื่นเอกสารนานแล้ว แล้วผอ.ก็จัดคิวที่จะเดินทางพรุ่งนี้ ที่สระบุรีนะคะ ก็ สิบ ท่านแรกนะคะ ก็จะได้ก็คือสมเด็จ บางขุนพรหม ยี่สิบ องค์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อันนี้เฉพาะช็อตของสมเด็จบางขุนพรหม แล้วก็ให้พระนอนวัดสตือที่หายาก โดยปกติวัดสตือผอ.เนี่ยให้บูชาอยู่องค์ละ ห้าพัน บาท ซึ่งหายากมาก ไม่มีอะไรสบาย เหมือนกับพระที่นอน พระที่นอนก็คือพระที่ผ่อนคลาย สบาย แล้วก็พ้น อุปสรรคปัญหาแล้วชีวิตถึงสบายถูกต้องหรือไม่ ก็คือเป็นสิริมงคลกับชีวิตกับผู้ที่ได้สวมใส่ พระนอน แล้วก็สำคัญที่มหัศจรรย์ กับหลายๆท่านที่ได้สมเด็จบางขุนพรหมยุคจอมพลประภาสเปิดกรุปี สองพันห้าร้อย ขึ้นคอ ทรหดอดทน เข้มแข็งเข้มขลัง โชคลาภเงินทอง แล้วก็ปาฏิหาริย์ของสมเด็จโตโดยเฉพาะสมเด็จบางขุนพรหม เกิดสิ่งดีๆเกิดปาฏิหาริย์กับหลายๆท่านเสมอ งั้นฟังดีๆ เฉพาะบางขุนพรหม สิบ ท่านแรก จะได้พระนอนวัดสตือพร้อมกรอบ อ่า หนึ่งองค์ แล้วก็สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยปกติมีน้อย ยุคจอมพลประภาสเปิดกรุปี สองพันห้าร้อย สมาชิกเก่าจะรู้ ยี่สิบ องค์ใส่กรอบเงินให้ฟรี อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เคาะดังๆ อันนี้ก็คือคิดเมื่อกี้ค่ะ คิดเมื่อกี้แล้วก็อัดคลิปเลย ขึ้นมาห้องทำงานก็อัดคลิปเลย ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านรับบุญทุกๆบุญที่ข้าพเจ้าพรทิพาและครอบครัว ได้ปฏิบัติสำเร็จแล้วนั้นก็ขอให้ส่งผลบุญแด่สมาชิกทุกๆท่าน พบแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หลุดพ้นอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ผอ.เดินหน้าเดินสายทำบุญ แล้วก็มาส่งมอบต่อให้แด่สมาชิกทุกๆท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ